เรียบร้อยครับผมสำหรับพญาไทมื้อนี้ฝนตกแฮง เปียกหมดยอดเลยฟ้ามืดมาคราวเดียว หน้าวินนะครับนี่พี่น้อง พอกับบรรยากาศตอนฝนตกครับผม มันคือกันตกเบิดคืนแล้ววันนี้ก็ คักขนาดเลยครับมัน มืดแล้ววัดทีบ
ลงคลิปเหรอวันนี้ไม่ทำกับข้าวแล้วครับฝนตกเหรอครับ
ฝนตกวันนี้ครับเขาวันนี้ เดี๋ยวหาปลาบืน นั่นนี่บ่ ไปไหนบ่เนี่ยหาปลาบืนบ่ บรรยากาศอยู่หน้าวินครับผมมื้อนี้ ฝนตกแห้งอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งตอนมันถ่วมมาเลยครับเด้อ แห้งมาแห้งมาเมืองสีทองฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นตึกเลย
มืดตื้อๆ สุดยอดดี มาตกมาแห้งตกมาแห้งผมมันถ่วมรวดมาเลย สำหรับวันนี้คือที่ได้เปียกอีกเลยครับพี่น้องครับผม ว่านี่ก็เปียก ตากฝนเมื่อวานนี่ ว่านตกช่วง5 โมง 6 โมงแลงตกแห้ง นี่มาตก ยังก่อน ตอนบ่ายๆบ่าย 3ตอนนี้ เวลาอะไรๆกันล่ะพี่น้องเอ้ย แห้งวะ ตกแห้งเลยครับผม อยู่ตอนนี้อยู่วินพญาไทเลยครับเด้อ คนหนัวออกแล้วคือคนเนาะ บรรยากาศฝนตกครับผม น่าจะตกอยู่ประมาณสัก โอ้ตกชั่วโมงหนึงนี่ท่วมเลยครับประจำเลยครับผม ตกชั่วโมงหนึงนี่น้ำท่วมเลยพญาไทนี่ มาตกมาเลยตกมาเลย มันท่วมมาค้างรถ โอ้ยมองสิอยู่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะน้ำ เปียกเป็นเปียกเลยมื้อนี้